เราจะคนหยังบัดนี้เนาะ
เครื่องชั่วโมงลงเครื่องชั่วโมงลงอ่ะ
มา พาไปใส่นี่
ซื้อเนี่ย มาตกปลาซื้อเนี่ย
<laughs>
เอา
โอ้ยทางแม่ เบิ่งพุ่นน่ะ เอาสวัสดีพี่น้องปองไป มื้อนี้มื้อ ร่วมตัวสี่กุมาร หากินข้าวปลาข้างคลอง ไปเจ้าถิ่นเพิ่นพาเลาะ เลาะคลองไป โอ้โฮมทางนี้ก็ดีเด้อนี่
นี่เขาเจ้าไปดำแต่
แต่ว่ามันมันเข้ามา
นี่นี่นี่ห้องนี่เพราะมันไกล
เออมันเข้ามาไกลโพดเออ
ผู้ใดไปย่างไปเลาะเก็บ
บ้านเราอุปกรณ์บ่หลายพอมาอยู่
เบิ่งบรรยากาศโอ้ยป่าไหมมันเบิ่งป่าฟังนี่กี่หลายอยู่เด้
บ่ซักเกอร์
บอกนี่แม่คือนี่ใหญ่นี่แม่
เออมันขึ้นแนวนี้ซักเกอร์
แม่นี่บอก
อืม ตีน้ำบัวๆซุมปลานิลปลานี่มันบ่แนวนี้เด้
อุ้ยมีหอดหาน ก็น่ะข้างหน้าน่ะ
หานก นกเอิ้นหยังนก
จักม่วงแล้วว่าเขาหนี่บ่ได้บอกเก็บ
บ่มีเนื้อก็กินแนวอื่นแล้วเนาะ
กินปลากันได้เหรอ
โอ้บรรยากาศแหม อันนี้เขาเอิ้นซุ้มหยังซุ้มต้นไม้แม่นบ่นี่อันหม้องนี้เขาเอิ้นหยังก่อนหม้องนี้
บอกด้วย ห้องส่งน้ำห้องห้องมาจืด
คลอง อืม
ห้องเคหะนี่แหละห้องมาเออ
โอเค
ออกจากออกจากทะเลนี่แหละห้องนี่แหละออกจากทะเลออกจากทะเล
โอ้ โอ้มัน เบิ่งเบิ่ง
มันเป็นห้องไอ้น้ำจากนิคมจากเอียงเขาก็ปล่อยไปนี่แหละ
มีกองฟงกองไฟพร้อมฮะ
สีง่วง
เอ้ยนำโดยวุฒิเจริญทรัพย์ครับ
เออ
นี่กล้องยังนำมาเชียงใหม่ให้ เออก็นะโอ้โหโอ้ยเบิ่งทางเบิ่งทาง
บ่มันไปได้บ่ข่อยบ่ฮู้นะเราข่อยบ่เคยมานะ
นะ โอ้ย
แต่ว่าถ้าไปบ่ได้เรากลับหม้องเก่า
โอ้ ฝาก มีฝากไข่แนะนำไปแล้วนี่
มันไปได้บ่มันไปได้อยู่ดอก
หาแนวกินครับ กำหนดการนี่เจ็ดโมงครับตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วท่านได้กินข้าวอยู่
เฮ็ดคลิปกินอีกเด้ ไปได้อยู่ดอก
อยู่ไปเชื่อมันเจ้าอยู่
บ่เห็นเขาเจ้ามันก็มีทางขึ้นอยู่ดอกอันนี้มันเป็นหม้องสูบน้ำของเทศบาล
บ่ เอ้าบ่อนเขา ลัดทางหรือบ่น่ะ
บ่รู้คือกัน
ฮะ
บ่รู้ว่าไปได้บ่
เอ้า มันคือ ตันจั่งซี้ เอ้า ไปโอ้ยมีสะพานน้อยโอ้ข้อยย่างเอาเถาะ
เออ
<laughs> แนวใดอีก
มันไปได้บ่
ได้ โอ้พู้นๆๆ
บ่มีสะพานแล้ว มันไปได้บ่ บ่รถมอไซค์มันไปได้บ่
ได้ไม่เล็ก
โอ้ยไปว่าไปว่า ไปได้อยู่บ่
ฮะ
มันเลี้ยวได้อยู่
ได้คันน้อยๆได้อยู่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
ได้ได้
โอ้ยไปยากแต่ว่า มามาไปทางเก่า
มาได้ มาได้
มันบ่ได้ บ่ยากมาตก
เอา
เนี่ย ไม่สบายมาซื้อเนื้อ ชีพโอ้เอาได้อยู่ดอก
เอา มา
ลำบากวะ
ไหนนี่นี่นายตมก็พี่นะ
รบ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 กวนด้วยนะครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันติดล้อหลัง ยก ยกสูงเลย โอ้ย ใส่ลาบถึงกล้อง บ่ความเดี๋ยวมันสิล่ม จะไปข้างหน้าจะไปข้างหน้า
เดี๋ยวช็อตโต๊ะบอก
บ่จะไปข้างหน้า ความลำบากอ่ะ โอ้เศร้าเด้อบัดนี้ โอ้ย อ่ะ
โอ้
ขอบคุณครับเนี่ย
ครับ
โอ้ มาต้อง
เจ้าก็ โอ้เจ้าถิ่นไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้ากับกันเรียกไว้ดิ
เออเพิ่นมาเฝ้า
มันขาเมื่อเมื่อทั้งผุนเด้อ
เมื่อเพิ่นแล้วเนาะ บ่คือจูงเอาคือบ่ชี้เอาจังได๋นี่
เออ โอ้ยมีรถกระจูงเอาไหม ไปไปต่อ เป้าหมายคือเขียงเนี่ยครับไปหอดเห็นแต่แต่เขียง
นี่แหละความความความมักง่ายเฮา
เออ ว่า เอ็ดคือผู้อื่น เอ็ดเฮ็ดคือผู้อื่นบ่เป็นนะ เบิ่งในรถมั่งน่ะ เรียบร้อย
ไปเข้าไปเบิ่งกัน
อ่ะอ๋อจะถึงอันนี้เขาตลาดเคหะบ่
กับเนื้อกับไปแค่ฮะ
บ่
เก็บแล้ว
หึ
เป็นเก็บแล้ว
บ่
ไปตลาดเคหะ
ไป เป้าหมายต่อครับ เขียงนี่เก็บแล้ว เขียงหน้าก็บ่น่าสิรอดคือกันเบิ่งแล้ว การเดินทางที่ทุลักทุเลเอาไป
มีเคียงนี่แหละเราขายต่อเรา
อืม ภารกิจตามหาเขียงเนื้อครับผม โอ้ เนี่ยมาหอดแรงแล้วครับ ตลาดเคหะมันบ่
เนี่ย
ตลาดเคหะครับผม
นี่หาหมองจอดรถกัน
เดี๋ยว เอามาเบิ่ง เนื้อเบิ่งยัง
บ่ได้ปลาดอก
นี่แหละแนวกินมื้อนี้ปะเนี่ย มาด
ส่งอะไรมา
เนี่ยข้อมวลผมพามาแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย
นี่
เรียน
ผมก็มาครับ
มีหน่อย
มีใส่เบิ่งหน้าหมีนะ
การ เคหะ แฟด โครงการสี่ครับ
ปุ่น
ใส่มานะครับ เดี๋ยว
โอ้สิว่าสิได้มาแต่ละอย่าง
ไฟแช็กย่างให้พยุทธ
น่ากินอะไรเนี่ย
เฮ้ นี่
ไม่ย่างใส่เลย
ได้ไปป่าได้ตัวไป
ต่อไป
นี่เด้นี่
เดี๋ยวจะหาว่าคุย
ก่อไฟ ก่อไฟ
ฮะ
มามาดูปลาครับ
ไปดูปลาครับเดี๋ยวจะหาว่าคุย
โอ้ได้เห็นบ่ อาลงเบ็ดไว้ของแท้ไป โอ้
เอาอีหลีเอาอันนี้ไม่ได้ซื้อมาจากตลาดเด้
เออ เออมาฮอดก็มาฮอดมาคั่นนี่
แม่เขาจะมาหอดนี่เบิ้งไงหรือเบิ้งรถนี่
มิงบาดนี่
โอ้ ย
กระช่างเกือบขาด
โอ้ย
เมื่อยน้ำดิ
วาสนาพ่อสำเนีย
กินเนื้อพุ่นละ
วาสนาไฟ
นะเจ้ามา เจ้ามาเร็วเกินไป
ฮะ ฮะ
ข่อยลุกขึ้นมาเดี๋ยวข่อยจะเดินก็จะย่างไปหาเพิ่น
กำลังมาแผนกำลังสิขึ้นสะพานมาครับ
บ่
ไปหาอย่าง
ไปข่อยหยุดจักหน่อยวะ
กำลังสิขึ้นสะพานแอมไหม
ก็เลยจะขึ้นขึ้นสะพานเป็นจักหน่อยวะ
เอาเวตาครับบ่เนี่ย
เอามาอย่างเนี่ยนะครับ
เอาไปตาม
มีน้ำจิ้มอยู่แม่นเฮ็ดน้ำจิ้มได้
อะไร
เอามาอย่าง
เด้
ได้
เรียบร้อย
บ่ซื้อนี่ดิ
หมอมาถามถามคุณนุ่นเอานะ
ปลานิ่นนะนะ
อืม
เออจะเอามาเผาเดี๋ยวกินเอาเดี๋ยวจะป้องกับ
ไปไปถามมึง
นี่ปองกับยิมาบ่เดี๋ยวนี้ ก็ย่างไปได้ล่ะพระเจ้าซื้อพญาจักรอ่ะ จักไผ
เอาเดี๋ยวมาบอกกันไปครับเอาคลิปนี้จะ
กระสอบดีไหมกระสอบได้ดีไหม
เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมเฮ้ยนี่อะไรนี่
อิ่มหนำสำราญดีเลย
บอกกิน บอกกินไปเดี๋ยวกลับไปคือเก่าถึง
แป้งอยู่เลยแป้งแป้ง
ฮะ
จมแล้วมัน
แป้ง
แบ่งอยู่ในรถเดี๋ยวยังไปเอา
นี่เงินบ่ได้ไป
เดี๋ยวเห็นแล้วยังมาพี่
อ่ะบรรยากาศครับนี่แหละวันหยุดครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เอาแบ่งเสียบเดียวจะหู้ เอามาเสียบใส่กัน